สวัสดีค่ะ มาพบกันกับรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยคุณครูอัญชลี ไชยวุฒิเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยที่สี่นะคะ เรื่องลูกผู้ชายตัวเกือบจริง คลิปนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการประเมินคุณค่าของเรื่องสั้นนะคะ ซึ่ง อี พี ที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของลักษณะและองค์ประกอบของเรื่องสั้นไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันว่าเราจะประเมินคุณค่าของเรื่องสั้นอย่างไรค่ะ มาติดตามกันค่ะ การประเมินคุณค่าของเรื่องสั้น การอ่านวิเคราะห์เป็นกระบวนการที่ดำเนินต่อเนื่องภายในสมองมนุษย์ โดยอาศัยความรู้ทางภาษา ประสบการณ์ ตลอดจนวิจารณญาณของผู้อ่าน เป็นการอ่านที่ต้องใช้สติปัญญาสูงกว่าการอ่านจับใจความ นั่นก็คือต้องอ่านอย่างพิจารณาไตร่ตรอง แยกแยะ หาเหตุผล เพื่อให้เข้าใจเจตนาของผู้เขียน และเข้าใจเนื้อเรื่อง อันจะส่งผลให้เป็นผู้ได้รับความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง มีเหตุผล และสามารถนำประโยชน์จากการอ่านไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ การประเมินค่าก็คือการประเมินในการตัดสินความถูกต้องเที่ยงตรง และคุณค่าของเรื่องที่อ่านว่าถูกต้องชัดเจนหรือไม่ เชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด มีคุณค่าหรือไม่อย่างไร โดยพิจารณาเนื้อหาวิธีการนำเสนอ และการใช้ภาษา การประเมินค่าจึงต้องทำอย่างผู้มีสติปัญญา คือจะต้องมีข้อมูล หลักเกณฑ์ และเหตุผล การประเมินค่าอาจพิจารณาประเด็นต่อไปนี้หลักเกณฑ์และเหตุผลการประเมินค่า ข้อที่หนึ่ง ความสนุกเพลิดเพลินที่ได้รับมีน้อยเพียงไรนะคะ จากเรื่องลูกผู้ชายตัวเกือบจริง เป็นเรื่องสั้นที่อ่านได้สนุกเพลิดเพลิน เรื่องหนึ่ง ผู้อ่านกลุ่มวัยรุ่นน่าจะสนใจติดตามอ่าน เพราะเนื้อหาเป็นเรื่องราวที่สะท้อนพฤติกรรมของวัยรุ่น และอาจตรงกับความคิดหรือพฤติกรรมที่ผู้อ่านกำลังเผชิญอยู่หลักเกณฑ์และเหตุผลการประเมินค่าข้อที่สอง สาระความรู้ แนวคิด และแนวปฏิบัติที่สะท้อนพฤติกรรมตามธรรมชาติของมนุษย์มีว่าอย่างไร อาจหยิบยกเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของผู้อ่าน หรือบุคคลที่แวดล้อมใกล้ชิดได้มากน้อยเพียงไร จากเรื่องลูกผู้ชายตัวเกือบจริง เมื่ออ่านแล้วจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่อไปนี้ อันแรกความรู้ความเข้าใจทางจิตวิทยาด้านพัฒนาการวัยรุ่น เกี่ยวกับความคิดที่สับสนและความต้องการแสวงหาแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสมในการเป็นลูกผู้ชาย ข้อที่สอง ความเข้าใจความหมายของการเป็นลูกผู้ชาย ข้อที่สาม แนวคิดและแนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ใหญ่ ที่พึงมีต่อศิษย์หรือบุตรหลานวัยรุ่นที่กำลังสับสนกับพัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตนเองและต้องการเวลาปรับตัวนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่สี่ กลวิธีในการโน้มน้าววัยรุ่นให้รู้ให้เข้าใจและยอมรับในพัฒนาการช่วงวัยรุ่น ยอมรับความคิดการกระทำของผู้ใหญ่ว่ามีเจตนาที่ดี มีความรัก ความหวังดี อยากให้เด็กเป็นคนดี น่ารัก ประพฤติตนถูกต้องเหมาะสม เคารพกฎระเบียบ กฎเกณฑ์ และกฎหมายของสังคม อันนี้ก็คือสาระความรู้แนวคิดและแนวปฏิบัติที่สะท้อนพฤติกรรมตามธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ซึ่งหยิบยกมาจากเรื่องลูกผู้ชายตัวเกือบจริงนะคะ ต่อไปหลักเกณฑ์และเหตุผลการประเมินค่า ข้อที่สามก็คือการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมนะคะ พฤติกรรมของตัวละครในเหตุการณ์ต่างๆ สะท้อนให้เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่สังคมยอมรับมาก น้อยเพียงไร พฤติกรรมของตัวละครสามารถนำไปเป็นแบบอย่างหรือควรนำไปปฏิบัติตามหรือไม่อย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องลูกผู้ชายตัวเกือบจริง ได้สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมต่อไปนี้ค่ะ อันที่หนึ่งก็คือการเคารพกฎระเบียบของโรงเรียนหรือของสังคม ข้อที่สอง ความประพฤติที่เหมาะสมของหญิงชายที่เป็นสุภาพชน ข้อที่สาม ศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชาย ข้อที่สี่ ความรับผิดชอบต่อการกระทำของตน เมื่อทำความผิดก็ยอมรับผิดและยอมรับโทษ ข้อที่ห้า ความเป็นกัลยาณกัลยาณมิตรที่ครูพึงมีต่อศิษย์ อันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างของการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมของเรื่องลูกผู้ชายตัวเกือบจริงนะคะ ที่นักเรียนได้อ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นหลักเกณฑ์และการประเมินคุณค่านะคะ ในข้อที่สี่ การใช้ภาษาเพื่อการดำเนินเรื่องและสร้างความเป็นจริงนั้นมีความถูกต้องเหมาะสมชัดเจนมากน้อยเพียงใดนะคะ มีข้อสังเกตว่าภาษาที่ใช้ในบทสนทนาของเรื่องสั้นนั้น อาจใช้ภาษาที่ไม่เป็นแบบแผน หรือเป็นภาษาที่ไม่สุภาพ เพราะต้องใช้ภาษาให้เข้ากับบุคลิกลักษณะและบทบาทของตัวละคร จึงควรพิจารณาถึงความเหมาะสมในการนำไปใช้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือหลักเกณฑ์การประเมินคุณค่าของเรื่องสั้นค่ะ ค่ะ สรุปว่าการอ่านเรื่องสั้นแต่ละเรื่อง นอกจากจะต้องจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ว่า เรื่องนั้นกล่าวถึงใคร มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เหตุการณ์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้เกิดผลอะไรตามมา ผู้อ่านควรคิดพิจารณา และวิเคราะห์เพื่อประเมินคุณค่าของเรื่องที่ได้อ่านไปแล้วนั้นด้วยนะคะ เพื่อให้เข้าใจเจตนาของผู้เขียน และเข้าใจเนื้อเรื่อง อันจะส่งผลให้เป็นผู้ได้รับความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งมีเหตุผล และสามารถนำไป ใช้ประโยชน์นะคะ จากการอ่านไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ความรู้ในเรื่องของการประเมินคุณค่าของเรื่องสั้นแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำซ้อนสี่จังหวะค่ะ ติดตามชมกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ